สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะพี่พลนี่จานเพื่อนเนี่ยมารับเหรียญตาในกิจกรรม The Hunt First Edition ค่ะ จากในแบบนี้เลย Collect All Pets นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเหรียญตานะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ พอทุกคนนะคะเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะจ๊ะ เราสามารถกดปุ่มสีเขียวนะคะ เพื่อเปิดไข่ได้เลยจ้าแบบนี้นะ ซึ่งตรงนี้นะทุกคนเกมนี้เนี่ยในการที่เราจะได้รับ badge นะ เราจะต้องสะสมค่ะเป็นไข่นะคะแล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้ได้ต่างชนิดกันนะคะ ให้ครบหมด 30 ตัวนั่นเองค่ะ มากด continue ต่อกันได้เลยจ้า ตอนนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยได้แล้ว 1 ตัวนะคะ ด้านบนของจอเนี่ยจะขึ้นเลย1/30 นั่นเองนะจ๊ะ มากันค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ เราสามารถเปิดได้เลยนะจ๊ะ นี่กดตัว E นะคะ เพื่อเปิดไข่กันได้เลย ตอนนี้นะคะ ได้เป็นกวางมานะจ๊ะ กดต่อค่ะ ได้เป็น2/30 กันมาแล้วนะ ต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆด้านล่างนะคะ เราสามารถกดได้ด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่กดไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกด equip best ได้จ้ะ เราสามารถนะคะ equip ได้สูงสุด 4 ตัวนะจ๊ะ มากันต่อเลย เรานะคะจะต้องเอาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมาขุดเพชรตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่ตรงนี้เลยชุบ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 อะไรแบบนี้นะทุกคน ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็จะมีไข่ฟรีเนี่ยให้เราเก็บด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ชืบกระโดดกระโดดขึ้นไปเลยทุกคนโอ้กระโดดได้ไหมเนี่ย ชืบนะคะ แล้วก็ฮึบนี่นะคะทุกคนมากดนะคะ แล้วก็เปิดไข่กันเลย ตัวที่ 3 นะคะ กด continue เลยจ้า ด้านบนของจอนะคะทุกคนพอเราเนี่ยได้รับทองมาเพียงพอใช่ไหม เราสามารถกดแบบนี้นะคะ เพื่อเปิดไข่กันได้ด้วยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ชืบนะคะ ตอนนี้ได้ 4 ตัวกันมาแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเลยค่ะทุกคนมาสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ อยู่ไหนกันแล้วเนี่ยพี่พลนี่หาไม่เจอนะคะ ว่าสัตว์เลี้ยงพี่พลนี่อยู่ไหน แต่เรานะคะสามารถกดข้างล่างได้เลยจ้ะ กดเพชรนะคะ แล้วก็อย่าลืม equip base นะ ตอนนี้เนี่ยมีสะสมทั้งหมด 4 ตัวกันแล้วนะจ๊ะ เราจะต้องให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปขุดนะคะ เป็นเหมืองตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะ คริสตัลตรงนี้เลยนะ ด้านบนของจอนะคะ เขาจะมีบอกอยู่นะว่า collect drop นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยรอให้แถบด้านบนนะคะ มันขึ้นก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาเปิดไข่กันนั่นเองนะจ๊ะ นี่ collect drop นะคะ เพิ่มขึ้นมาแล้ว มาเปิดกันจ้า ชืบนะคะ โอเค อันนี้นะคะได้เป็นเจ้าน้องเห็ดนะคะ ได้เป็น5/30 กันแล้วนะ นี่ด้านบนนี้นะคะ เขาก็มีเป็นไข่นะจ๊ะ ชืบเลยค่ะทุกคน กระโดดไปเลยจ้า นี่เปิดเลย ไข่ใบที่ 6 นะคะ ได้เป็นน้องหมีโคล่ามานะจ๊ะอุ๊ยอันนี้กระโดดได้หรือเปล่า อันนี้เหมือนจะกระโดดขึ้นไม่ไหวนะคะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะ ต่อไปเลยค่ะเพื่อนด้านบนจอได้อีกแล้วนะคะ นี่ชืบเลย อันนี้นะคะจะเป็นใบที่ 7 แล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวเดิมนะคะ ทุกคน เพราะงั้นเนี่ย Discover นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นแค่6/30 นะจ๊ะ เพราะเราเปิดได้ตัวซ้ำนั่นเองนะ มาเดี๋ยวรอสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ขุดเหมืองต่อเลย มาตอนนี้ได้แล้วนะจ๊ะ เอิร์นโกครบ 1,000 แล้วนะ เปิดเลยได้เป็นม้านะคะ7/30 แล้ว ตอนนี้นะคะทุกคนพี่โพนี่เนี่ยมีเงิน 12,000นะจ๊ะ ด้านขวามือมันจะขึ้นอยู่นะจ๊ะ เราสามารถมาเปิดไข่ตรงนี้ได้ด้วยค่ะเพื่อน ชื่อนะคะนี่ซื้อเลย อุ้ยได้ตัวเดิมนะคะทุกคน โอ้แย่จังเลย ไม่เป็นไรนะคะ ด้านล่างกดไปเลยเพชรแบบนี้นะคะ แล้วก็เกด Equip Best นะคะ มันจะเลือกตัวที่ดีที่สุดเนี่ยให้เรานั่นเองนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะมันจะมีคำว่า Fuse เนี่ยขึ้นแจ้งเตือนเราอยู่นะจ๊ะ กดมาเลยจ้า แล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยงนะคะที่เราไม่ได้ Equip นะจ๊ะ เลือกมาเลย 5 ตัว แล้วก็สามารถกด Fuse แบบนี้ได้นะคะ มันจะเป็นการรวมผสมกันนะคะ กลายเป็นตัวใหม่นั่นเองนะจ๊ะ นี่ค้นพบแล้วนะคะ เป็นตัวใหม่เลย กด Continue จ้า เราจะต้องค้นพบตัวใหม่ๆนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่แตกต่างกันเนี่ย ให้ครบทั้งหมด 30 ตัวก็เพียงพอแล้วนะ มาเปิดดีกว่านะ นี่มีตังค์พอแล้วเปิดดีกว่า ชื่อได้เป็นน้องไก่มาอย่างน่ารักเลยทุกคนไหนดูซิตัวนี้จะได้อะไรฮึบได้เป็นน้องหมานะคะ ตอนนี้9/30 กันแล้วนะจ๊ะ มาเดี๋ยวพี่โพนี่มากด Equip Best กันดีกว่านะ นี่กดตรงนี้นะคะ Equip แล้วก็ Equip Best กันเลยนะ ตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วเนอะ ต่อไปค่ะทุกคนเราก็มารอนะคะ ไหนดูซิว่าตรงไหนมีไข่อีกพี่โพนี่เจอนะคะ ไข่มันอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันจะได้เป็นอะไรเอ่ย ชื่อนะคะกระโดดมาเลยวู้โอ้ยตกนะคะ ตกตกฮึบฮึบโอเค อันนี้ได้อะไรเอ่ย ชื่อเฮ้ย ได้เป็นหมูป่าเหรอ น่ารักนะ ต่อไปเลยหุยตรงนี้นะคะ เราจะได้ฟรีอีกนะจ๊ะทุกๆ อีก 32 นาทีนะจ๊ะ เราจะได้ตัวใหม่เพิ่มนั่นเองนะโห ตอนนี้สัตว์เลี้ยงพี่โพนี่นะคะ เดินตามมาเลยนะจ๊ะ มากด Equip Best อีกสักรอบหนึ่ง โอเค ต่อไปเลย เจ้าสัตว์เลี้ยงจ๋ามาจัดการตรงนี้เลยนะจ๊ะ ขุดเหมืองแร่ตรงนี้ให้พี่โพนี่หน่อยนะ โอเค ฮุบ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 ซื้อต่อซื้อต่อดีกว่าท่านเพื่อนชืบนะคะ นี่ buy ไปเลย โอ้ได้เป็นนกฮูกมานะจ๊ะ ตอนนี้ 11 ตัวแล้วนะ ด้านซ้ายมือนะคะ มีปุ่มให้เรากดเนาะไหนดูซิอ๋อ มันจะมีบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราค้นพบตัวอะไรบ้างแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเค ต่อไปเลยนะจ๊ะ มากด Equip Best กันเลย ตอนนี้นะคะเหลือ 1 2 3 4 5อุ้ยครบแล้วนะคะ มากด Fuse กันดีกว่านะจ๊ะ 1 2 3 4 5 นะคะ ตัวที่เราไม่ได้ equip นะ แล้วก็กด fuse เลยจ้า ว้าวโห น่ารักอะตัวนี้นะคะ Dragon นะจ๊ะ ว้าว สุดยอดไปเลย มากด equip best อีกทีซิโอเค ได้เป็นแบบนี้นะคะเพื่อน มาจัดการเลย มาเดี๋ยวพี่พลนี่มาดูซิว่ามันยังมีนะคะ เป็นไข่ที่เราแบบสามารถเก็บได้ตรงไหนหรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้ท่านเพื่อนมันจะเป็นด่านนะ เพื่อนๆต้องเก็บสะสมนะคะ เป็นอุ้งเท้าเนี่ยให้ครบทั้งหมด 15 ชิ้นนะจ๊ะ เราสามารถไปด่านถัดไปได้นั่นเองนะคะ ทุกคนวู้จัดการเลยจัดการเลย เก็บนะคะ ด้านบนจอนะคะ ก็กดไปเลยค่ะ นี่ได้ไข่มาอีกแล้วนะ ชื่อนะคะนี่น้องกระต่ายนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเรารอนะคะสัตว์เลี้ยงของเรา destroy นะคะทำลายคริสตัลตรงนี้เนี่ยให้ครบทั้งหมด 10 อันนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไข่มาด้านบนของจอนะคะ เพิ่มอีก1อันนั่นเองค่ะเพื่อน ในระหว่างนี้นะคะ พี่โพนี่ว่าเราเนี่ยไปเปิดไข่ดีกว่านะจ๊ะเพราะว่าตังพอแป้เปิดไข่ดีกว่า ชื่อได้เป็นอะไรวะม้าเหมือนเดิมเลยทุกคน หรือว่าถ้าเกิดเปิดอันเดิมๆเนี่ย มันจะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าคะ เอ๊ะได้น้องแมวนะตัวใหม่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแปลตอนนี้นะคะได้ไข่มาใหม่แล้วจ้า ทำง่ายๆนะคะทุกคนแบบนี้เนี่ยตอนแรกมันอาจจะงงๆนิดนึงเนอะแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะทำเป็นเราทำไปเรื่อยเนี่ยวนๆไปแบบนี้จ้ะมันก็จะได้เองนะนี่มาเลยชึบชึบชึบ5ตัวนะคะกดฟิวส์เลยจ้าได้เป็นตัวใหม่ไหมหุยเราไม่ได้ตัวใหม่นะจ๊ะได้ตัวเดิมนะจ๊ะมากด equip base กันไปเลยชึบชึบชึบกดข้างบนค่ะไข่อีกตัวหนึ่งจ้าอู้ได้เป็นตัวใหม่แล้วอันนี้เป็นอูฐนะจ๊ะเราก็ทำแบบเดิมนะคะวนไปนี่ equip base ไหนดูซิว่ามัน base หรือยังมัน base แล้วนะจ๊ะ ได้แล้วทุกคนอุ้งเท้าพี่โพนี่นะคะเกินมาแล้วได้16นะจ๊ะด่านตรงนี้จะปลดล็อกนะกระโดดดีกว่าพึบนะคะนี่ไข่ใบใหม่อู้เป็นน้องหมูนะคะสีชมพูแสนน่ารักเลยไหนดูซิมีไข่อีกหรือเปล่านี่ไงนี่ไงบนต้นไม้นะคะเพื่อนๆชึบนะคะได้เป็นไรเอ่ยหุยน้องแมวอีกแล้วตัวเดิมนะคะทุกคนมาไหนมาดูซิหุยตรงนี้นะคะมีเป็นไข่ด้วยจ้าชืบได้เป็นไรเอ่ยอู้ตัวอะไรอ่ะเป็นนกเหรอเป็นนกนะคะเพื่อนมาไหนดูซิตรงนี้มีอีกหรือเปล่าพึบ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 อู้ได้เป็นไข่อีกใบหนึ่งนะจ๊ะชืบฮู ได้เป็นมังกรไฟนะคะทุกคนว้าวตรงนี้เปิดได้ด้วยนะจ๊ะชืบเลยอุ้ยเป็นตัวใหม่อ่ะตัวอะไรอ่ะไม่รู้นะคะทุกคนมากดข้างล่างกันนะจ๊ะเพชรนะคะกด equip base เลยแล้วก็ตัวที่เราไม่ได้ equip นะจ๊ะเอามา fuse กันเลยจ้าชื่อผสมกันกลายเป็นตัวใหม่ว้าวสุดยอดไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเหมือนมันจะกดได้นะอ๋อมันจะเป็น location นั่นเองนะเพื่อนไม่ได้มีอะไรนะจ๊ะนี่ได้30ตัวกันมาแล้วนะคะทุกคนว้าวสุดยอดเลยมาเดี๋ยวเรามารอนี่ข้างบนข้างบนได้อีกแล้วชึบ ได้ที่ตัวที่11 21นะจ๊ะแต่ว่าเป็นตัวเดิมเป็นตัวเดิมนะคะก็เลยเป็น 20/30 อยู่นะจ๊ะไหนดูซิเราไปซื้อไข่เพิ่มดีกว่าทุกคนมาชึบนี่เปิดเลยวู้ ว้าวตัวใหม่ทุกคนมาต่อไปจะได้ตัวใหม่ไหมฮึบตัวเดิมนะจ๊ะถ้าได้ตัวใหม่นะคะทุกคนด้านขวาเนี่ยมันจะมีขึ้นเลยนะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นตัวเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ทำให้ดูว่าแบบไหนเนี่ยมันเป็นตัวใหม่นะเพื่อนบนจอนะคะเราจะต้องให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยทำลายคริสตัลให้ครบทั้งหมด15ชิ้นนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวมารอกันนะจ๊ะชื่อไปเดี๋ยวเรานะคะไปเปิดไข่ดีกว่าเดี๋ยวมาบอกกันนะจ๊ะว่าถ้าเกิดว่าได้ตัวใหม่เนี่ยมันจะต้องสังเกตยังไงนะจ๊ะชื่อเลยอันนี้นะคะเราได้ตัวใหม่มันจะขึ้นเลยว่า new pet discovered ตรงนี้เลยนะจ๊ะไปกด continue จ้าแล้วก็ด้านล่างนะคะมาเดี๋ยวเรามา equip base กันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามา fuse กันชึบชึบชึบอู้เอาอีกตัวนะจ๊ะทั้งหมด5ตัว fuse อู้ได้ตัวใหม่เลยทุกคนนี่ new pet นะคะโอเค มากันกด equip base เหมือนเดิมนะจ๊ะนี่จัดการเลยว้าวได้อีกแล้วนะคะทุกคนอ๋ออันนี้ได้เป็นเงินมานั่นเองนะจ๊ะ 2,000 เลยถ้าได้ทองครบ 2,500 นะคะเราก็จะได้ไข่มาเพิ่ม1ใบจ้าชึบนะคะได้อะไร เฮ้ย ได้ตัวใหม่นะคะ เฮ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ น้อง otter นะคะ ชืบ ตัวอะไรเอ่ย ตัวเห็ดนะคะ ตัวเดิม ไหนดูซิ ตอนนี้เงินเราหมดแล้วนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเรามากดตรงนี้ดีกว่า กด equip best ก่อน แล้วก็ค่อยมา fuse กันนะจ๊ะ ก่อน fuse นะคะ อย่าลืมกด equip best ด้วยนะเพื่อนๆ อุ๊ยอุ๊ยกดผิดนะคะเพื่อนๆชึบ fuse นะจ๊ะ ว้าว ได้ตัวใหม่เลย เป็นน้องแมวตัวสีดำนะจ๊ะ ตอนนี้พี่โพนี่ก็ได้มาแล้ว 25 ตัวนะคะทุกคนอู้เก็บเงิน เก็บเงินฮึบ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 เก็บเงิน เก็บเงิน เก็บเงินอู้โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะ ไหนดูซิว่ามันมีไข่ตรงไหนให้เราเก็บหรือเปล่าอุ้ยนี่ไง ข้างบนนี้นะจ๊ะพี่โพนี่มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆอะชึบฮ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 ึบอะชึบได้มาแล้วอีกใบหนึ่งอู้น้องแมวตัวเดิมเลยนะจ๊ะ มาไหนดูซิจะเป็นยังไงนะตอนนี้เนี่ยอุ้งเท้าของเรานะคะ มีเพียงแค่ 25 ไม่ครบ 40 นะคะทุกคน ด่านถัดไปเนี่ยยังไม่ปลดล็อกกันนะจ๊ะ ไหนดูซิเปิดอันไหนกันอีกดีนะตอนนี้เงินพอแล้ว เอาไปเปิดตรงนี้ดีกว่าไหมชึบ นี่ชึบชึบได้ลายได้ตัวใหม่นะคะ เย่ยังเหลืออีกประมาณ 4 ตัวนะคะทุกคนอุ้ยตัวใหม่เลยเฮ้ยสล็อตน้อย ต่อไปนะคะจะได้ตัวใหม่ไหมได้ตัวใหม่อีกแล้วนะคะ เหลืออีกเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่ทำให้ได้เลย เฮ้ย ไก่ตัวเดิมนะจ๊ะอ้าวตังหมดแล้วนะคะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาฟิวส์กันซิ มากด equip best ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยมาฟิวส์กันนะจ๊ะ ชึบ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 โอเค ฟิวส์เลยว้าวได้เป็นตัวใหม่ค่ะทุกคนหุยตอนนี้ 29 แล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มาเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์ก่อน ตอนนี้นะคะเราจะต้องรอด้านบนนะคะเขา collect drop เนี่ยเพิ่มให้เต็มนะจ๊ะ แล้วเราจะได้เป็นเงินนะคะ 3,000 เนอะโอเค แต่ว่าเราไม่ต้องรอก็ได้ทุกคน เรามาเปิดไข่เลยเพราะว่าตอนนี้นะคะ เงินเราพอนะจ๊ะ นี่ได้เป็นตัวใหม่แล้วเอาเก็บตังค์ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เอามาเปิดไข่ใหม่ฮึบตัวใหม่ไหมเฮ้ย ตัวใหม่นะคะ เป็นแกะน้อยแย่ทุกคน ตอนนี้นะคะพี่โพนี่ก็สะสมเนี่ยพบเจอนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยง เจอแตกต่างชนิดกันเนี่ยครบทั้งหมด 30 ตัวแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดปุ่มนะคะ The Hunt First Edition ได้เลยนะ แล้วก็มันจะมี badge ขึ้นมาที่ด้านขวาล่างแบบนี้เลยค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้เลยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ